สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนนะฮะสำหรับคนที่เข้า Grand Theft Auto แล้วมันขึ้นว่าhas stopped workking นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีแก้ปัญหา เดี๋ยวครับ สมมุติพอเข้าเกมไปแล้วมันจะขึ้นว่า has stopped นะครับ has stopped workking ก็เดี๋ยวผมจะให้ดูนะฮะว่ามันจะเป็นยังไง ก็รอแป๊บหนึ่งนะครับ เพราะว่าเครื่องผมมันค่อนข้างอืด นี่นะครับ เดี๋ยวนะครับ โอเคครับ มันจะขึ้นว่า has stopped workking นะครับ โห ตอนนี้เครื่องค้างมาก นี่นะฮะ นี่ Grand Theft Auto has stopped working stop working นะฮะ ก็ close the program นะฮะ มันจะขึ้นอย่างนี้ใช่ไหม คราวนี้เราก็ต้องเข้าไปตั้งค่านะครับ เดี๋ยวผมจะสอนว่าต้องไปตั้งค่าตรงไหนมันถึงจะหาย วิธีนี้ก็ใช้มา แล้วผมตอนแรกผมก็เข้าไม่ได้แล้วคราวนี้พอผมใช้วิธีนี้ก็เข้าได้นะฮะ เนี่ยมันจะขึ้นมา close program program is stop working stop working นะฮะ โอเค ก็เข้ามาตรงนี้นะฮะอันดับแรกก็เนี่ยสมมุติพอเราเข้ามาในแฟ้มแล้วคราวนี้ก็เข้ามา document พอเข้ามา document เสร็จก็เข้าไป Rockstar Game GTA V แล้วก็ setting กดที่ขวาที่ setting นะฮะ แล้วก็กด edit หลังจากกด edit แล้ว ให้เลือกลงมาใต้คำว่า shadow นะฮะ มันจะมีคำว่า นี่นะฮะ dx นี่ครับ จะเจอคำว่า dx version well ตรงนี้นะฮะสำหรับเครื่องใครที่เป็น 2 แล้วเล่นไม่ได้ ทุกคนนะมันจะเป็น 2 นะครับ และสำหรับใครที่เล่นไม่ได้ให้แก้ตรงนี้เป็น 1 หรือไม่ก็ 0 นะครับ โอเค ของผมขอแก้เป็น 0 ก็แล้วกัน แล้วก็กดเซฟนะครับ กดไฟล์ แล้วก็เซฟ หลังจากกดไฟล์แล้วก็เซฟเสร็จก็ปิดได้เลย แค่นี้แหละครับ โอเค แล้วคราวนี้เราจะมาลองเข้าเกมกันว่ามันจะสามารถเข้าได้ไหม ก็เข้าเลยนะฮะ ก็รอสักครู่นะ อย่างที่บอกว่าเครื่องมันอืด โอเคครับ เข้าได้ละ นี่นะครับ Use of the software subject license game เมนูนะครับ ก็มันก็เข้าได้แล้วนะครับ ถ้ามันขึ้นหน้าอย่างนี้ ก็รอสักพักครับ ผมอาจจะไม่ให้ดูตอนเข้าเกมนะฮะ เนื่องจากมันโหลด Story Mode นานมาก โอเคนะครับ ก็ฉะนั้นนะครับ คลิปก็อาจจะต้องจบเพียงเท่านี้นะฮะ เพราะเนื่องจากแสดงให้ดูแล้วว่ามันสามารถเข้าได้จริงๆนะครับ โอเค ก็วันนี้นะฮะ ก็ขอจบการแค่เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะฮะสำหรับคนที่ชอบคลิปนี้ก็ฝาก subscribe ด้วยนะครับ